ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็ มาพบกันอีกแล้วนะครับ อ่าวันนี้ก็มาหมายเนี่ยฮะคลองเล็กๆเนี่ยครับเป็น ที่มาตกสองสามรอบก็ไม่มีปลากินแต่ว่าวัน ก็ลองมาซ้ำๆดูครับเผื่อจะมีปลานะฮะ วันนี้ก็ขณะนี้ก็เจ็ดโมงนะเพิ่งมาถึงหมายนะครับ ก็จะลองดูว่ามันจะมีปลาไหม จะได้ไหมครับวันก่อนก็พอได้อยู่นะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้ลงคลิปว่าเพราะมันได้นิดเดียว มากับน้าเอฮะ วันนี้น้าเอก็มาสายหน่อยวันนี้ผมออกออกล่วงหน้ามาก่อนนะฮะนี่ก็ประมาณเจ็ดโมงแล้วครับ มาถึงหมายเจ็ดโมงเช้า ก็กะวันนี้มาเช้าหน่อยปกติจะมาสายนะฮะวันนี้จะมาตกคันสองเจ็ดนะฮะก็เป็น balance นะฮะ ขอเดียวสองขอก็แล้วแต่เพราะคลองมันนิดเดียวครับดูหมายทำข้างหลังนะฮะ คลองซึ่งคลอง นะฮะ คลองข้างนอกนะคือคลองข้างนอกอ่ะ มันไอ้นี่นะฮะ คลองข้างนอกมันน้ำมันเสียหมดเลยฮะมีตรงนี้พอ พอจะน้ำดีบ้างนะครับเดี๋ยวก็จะลองดูนะครับ มาตกอยู่สองครั้งแล้วก็ได้ปลาไปนิดๆคือปลายังไม่เคยเหยื่อนะฮะ ก็ลองลองมาตกซ้ำดูเผื่อเผื่อจะมีโอกาสได้ปลาไปฝากเพื่อนๆนะครับครับผมเดี๋ยวก็รอรับชมกันดูนะฮะ ผม <laughs> เดี๋ยวอาจจะต้องมีผสมนะถ้ามันไม่กิน โอ้โห ติดเลยที่แรก ว้าวครับ ตัวแรกมาแล้วครับปลาหมอนะครับ
มีตัวไง ทุ่นหายไปตอนไหนมองไม่เห็น
เออไม่เห็นทุ่นเลยอ่ะ เออเอา ไหนว่าปลา
ติดผักบุ้งอยู่
เอาไว้ถกขึ้นมาได้ไหม ก่อนนะ อ้าวขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วกำลังตั้งกล้องอยู่เลยปลากินทุ่นหายไปเลย อ้าว ให้นาเอช่วย <laughs> มาแล้วมาแล้ว มันเบ็ดตัวเดียวไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกแต่มันพันนี่สิ นะ มาแล้วตัวแรก
มาแล้วเป็นไง
เข้ามาเข้ามานี่แหละ อันนี้เลยโอเคไม่ต้องกดภาพนิ่งหรอกเดี๋ยวไปสแคตเอา ชึบ
ตัวสวยนะ
อ่ากำลังสวยกำลังสวย
โอ้โหดูตัวนี่
โอเค
พี่ชายมาเข้ากล้องนี่เนี่ยเนี่ย แต่ตรงเนี้ยดูมันน่าจะ
กล้องไว้ด้วย มาตัวแล้ว ตลาด แค่ ฉลาดอีกหนึ่งตัวครับ ฮะพอดีชาร์จแบตอยู่นะครับ ปลากินครับเหยื่อก็หมดพอดีด้วย <laughs> กำลังไปซื้อเหยื่อใหม่ ครับผม เดี๋ยวเรารอดูกันต่อไปครับแต้มที่สามแล้วครับ นะมาอีกหนึ่งตัวครับ ตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ โอเค
สวยนะ
ได้ได้ได้สวย
โอ้สงสัยจะ
ไม้เนี่ย ปิดท้ายด้วยปลาช่อนครับปิดท้ายด้วยปลาช่อน ดิ้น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 